พูดดังๆให้โยมยายได้ยิน เราจะไม่ทำบาปอย่างนี้อีกแล้ว เพราะเรากลัวบาปนั้น จะมาให้ผล ทั้งชาตินี้ และชาติหน้า และชาติต่อๆไป จนกว่าจะถึงพระนิพพาน ด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งสัจจะวาจาว่า จะไม่ทำบาปอย่างนั้นอีกแล้ว เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุข ทั้งในปัจจุบัน ทั้งในอนาคต จนกว่าจะถึงพระนิพพาน ค่ะ สาธุ สาธุ